คุณกำลังฟังตลาดวายพอดแคสต์ประจำวันอังคารที่ 14 เมษายน 2563 รายการที่ทำให้คุณเข้าใจตลาดเข้าใจหุ้น แล้วก็พร้อมสำหรับการลงทุนในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับน้าแดงจรูญพันธ์วัฒนาวงศ์เหมือนเดิมนะครับ สำหรับเทปนี้นะครับขอกราบขอบพระคุณคุณพี่สมควรถ้าผมอ่านชื่อไม่ผิดนะครับแล้วก็คุณพี่วิริทธิพลนะครับที่ช่วยบริจาคแล้วก็สนับสนุนนะครับให้กับรายการตลาดวายได้อยู่กับเพื่อนๆเป็นนานๆนะครับก็ขอให้นะฮะประสบความสำเร็จในการลงทุนแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับทั้งพี่สมควรและพี่วิริธิพลรวมถึงครอบครัวของพี่ๆด้วยนะครับก็เพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจจะบริจาคหรือว่าโดเนทนะครับก็สามารถดูรายละเอียดได้นะครับที่ด้านล่าง YouTube ได้เลยนะครับขอบพระคุณมากๆครับ สำหรับวันนี้นะครับเซ็ตก็ปิดบวกไป19จุดนะครับปิดที่ 1,256 นะครับก็บวกไป 1.6% นะครับก็ถือว่าอยู่ในกรอบนะครับของเอเชียนะครับตอนวันนี้เอเชียเนี่ยบวกกันอยู่ประมาณสักครึ่งเปอร์เซ็นต์จนถึง 3% นะครับส่วนมูลค่าการซื้อขายเนี่ยก็ถือว่ากลับมาคึกคักนะครับตามที่มองไว้นะครับวันนี้ซื้อขายกันไปทั้งสิ้นนะครับ 76,434 ล้านบาทก็เพิ่มขึ้นถึง 55% เทียบกับเมื่อวานนะครับซึ่งเมื่อวานเนี่ยเป็นวันสงกรานต์ใช่ไหมครับแล้วก็เป็นวันอีสเตอร์นะครับทั้งรายย่อยต่างชาติก็เรียกว่าหยุดไปเลยนะครับปล่อยให้พี่กองทุนลากหุ้นกันอย่างเมามันนะครับวันนี้เรากลับมาแล้วนะครับก็ตามขบวนกับกองทุนไปนะครับโดยปัจจัยที่ผลักดันตลาดในวันนี้นะครับก็มีอยู่2ปัจจัยใหญ่ๆนะครับในตอนเช้านะฮะเราเห็นตัวเลขของผู้ติดเชื้อนะครับโควิด -19 เนี่ยถือว่าเริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับผ่อนคลายนะครับโดยเฉพาะที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยปรากฏว่านะครับตัวเลขล่าสุดนะครับออกมานะครับเป็นการลดลงนะครับผู้ติดเชื้อใหม่เนี่ยลดลงติดต่อกัน3วันแล้วนะครับตอนวันศุกร์นะครับผู้ติดเชื้อใหม่เนี่ยอยู่ที่ 33,700 นะครับวันเสาร์อยู่ที่ 30,000 ถ้วนนะฮะวันอาทิตย์อยู่ที่ 27,400 แล้วก็วันจันทร์นะครับอยู่ที่ 26,000 นะครับ641 คนนะครับก็เป็นภาพที่ดีขึ้นนะครับเรื่อยๆนะครับแต่ว่ากว่าที่ประเทศเราเนี่ยจะเห็นตัวเลขอเมริกาใช่ไหมเราก็เป็นวันอังคารแล้วนะครับก็เลยทำให้วันนี้ตลาดหุ้นเอเชียแล้วก็เราเนี่ยเห็นตัวเลขอเมริกาแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเริ่มมีความผ่อนคลายนะก็เลยทำให้ ดัชนีเนี่ยขึ้นทั้งเอเชียเลยนะครับในขณะที่ฝั่งของประเทศจีนเองก็ดูผ่อนคลายเช่นกันนะครับหลังจากที่ก่อนหน้าเนี่ยครับการติดเชื้อใหม่ของจีนเนี่ยมันเริ่มเร่งตัวขึ้นใช่ไหมครับจากวันละ40คนขึ้นมาเป็นวันละ99แล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยขึ้นมาเป็น108คนต่อวันนะครับปรากฏว่าตัวเลขวันจันทร์ออกมานะครับลงแล้วนะฮะเหลืออยู่ที่89รายต่อวันก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีขึ้นครับผ่อนคลายก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยเริ่มมีความหวังมากขึ้นนะก็เลยกลับมาเทรดหุ้นกันนะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับช่วงสายๆนะครับก็เป็นประเทศจีนครับก็รายงานตัวเลขส่งออกนำเข้านะครับก็ปรากฏว่าออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดไว้นะคือตอนแรกเนี่ยตลาดคาดว่านะครับเดือนนี้เนี่ยนะครับมีนาเนี่ยตัวเลขเนี่ยคงจะยังย่ำแย่อยู่นะครับโดยตลาดคาดการว่าตัวเลขส่งออกของจีนเนี่ยจะหดตัวประมาณสัก 14% นะครับแต่ว่าเอาเข้าจริงเนี่ยหดตัวเพียงแค่ 7%ในขณะที่ตัวเลขของการนำเข้านะครับซึ่งมันหมายถึงการนำเข้าวัตถุดิบเข้ามาเพื่อเตรียมที่จะผลิตและจำหน่ายออกไปเนี่ยตลาดคาดว่าจะติดลบกันประมาณสัก 10% นะครับแต่เอาเข้าจริงติดลบแค่ 1% นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้คนเริ่มมีความคาดหวังว่าเฮ้ยหรือว่านะครับผลกระทบต่อเศรษฐกิจของไอไวรัสโคโรนาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้รุนแรงมากอย่างที่ตลาดคิดมันคงรุนแรงหน่อยแต่มันคงอาจจะไม่ได้รุนแรงมากขนาดนั้นนะตัวเลขของจีนมันเริ่มสะท้อนออกมานะครับก็อย่างไรก็ดีนะครับผมว่าคงจะต้องดูตัวเลขหลายๆขาด้วยนะครับต้องไม่ลืมว่าจีนเนี่ยส่วนใหญ่เป็น ที่ผ่านมาน่ะขาเขาเป็นขาของการผลิตใช่ไหมครับส่วนการบริโภคเนี่ยคือขาของอเมริกานะครับผมว่าคงจะต้องดูขาของอเมริกาเป็นสำคัญด้วยในฐานะของผู้บริโภคเนาะนะครับเพราะฉะนั้นพอมันมีประเด็นบวก2ประเด็นแบบนี้นะครับมันก็เลยทำให้ตัวของดัชนีเนี่ยอย่างที่เราเดาๆเมื่อวานนะคือมันมีโอกาสที่เจ้ามือหรือว่ากองทุนเนี่ยจะพยายามกระตกให้มันข้ามนะครับโคโรนาแกปที่เราคุยกันคือ1238แล้วอย่างที่บอกคือสถานีถัดไปเนี่ยมันคือประมาณ 1,300 นะครับคือถ้าจะเรียกให้แมงเม่ากลับมาเนี่ยมันต้องแบบไปแบบคึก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 คักคักเนี่ยนะเพื่อให้คนกลับเข้ามานะครับซึ่งปรากฏว่าเอาจริงนะปรากฏว่าพอมี2ประเด็นนี้ปรากฏว่ากองทุนลากต่อเลยนะครับตอนเช้าเนี่ยเปิดกระโดดบวกขึ้นมานะครับแล้วก็เดินหน้าอย่างเมามันเลยนะครับก็ขึ้นไปทำจุดสูงสุดได้สัก 1,250 กว่าจุดนะครับก็ถือว่าโอ้โหใช้ได้เลยทีเดียวนะครับก็เลยทำให้พวกนักลงทุนไม่ว่าจะเป็นรายย่อยต่างชาติก็กลับมาเทรดอย่างเมามันนะครับซึ่งต้องยอมรับว่านะเหมือนที่น้องเพชรพูดเมื่อเช้าเลยคือตอนนี้มันเป็นอารมณ์ของการเทรดบนความคาดหวังนะครับในเชิงของตัวเลขเองเนี่ยเรายังไม่ได้เห็นตัวเลขที่มันฟื้นตัวนักในเชิงของเศรษฐกิจนะครับแต่ว่าการเห็นตัวเลขผู้ติดเชื้อที่มันเริ่มจะคุมได้เนี่ยมันก็จะพอมีหวังขึ้นมาบ้างนะครับเพราะการเทรดวันนี้ ก็ต้องยอมรับว่าเป็นการเทรดบนความคาดหวังจริงๆนะครับซึ่งกรอบในการเทรดนะครับคือถ้าเกิดมันผ่าน1238มาได้แล้วเราที่อย่างที่คุยว่าสถานีถัดไปเนี่ยมันคือ 1,300 นะครับอย่างที่บอกคือตรงเนี้ยนะครับถ้าเราเอา1238เนี่ยเอามาเป็นจุด cut loss นะครับแปลว่าเรามีรันเวย์อีกประมาณสัก60จุดให้วิ่งขึ้นไป 1,300 นะครับอย่างที่บอกคือว่ามันเป็น risk reward นะที่ค่อนข้างน่าสนใจคือโดนนะครับถ้าเกิดมีวินัยนะใช้1238เป็นจุด cut loss ถ้าโดนโดนนิดเดียวนะครับแต่ถ้าได้เนี่ยมีโอกาสได้ถึงประมาณสัก60จุดก็เป็นเหลี่ยมในการเทรดที่ค่อนข้างดีนะเพราะงั้นใครที่ยังเรียกว่าพิสมัยเกี่ยวกับเรื่องของการเทรดผมว่าก็ยังคงสามารถเทรดได้แล้วใช้กรอบนี่แหละฮะ1238ถึง 1,300 นะหลุด1238คือ cut loss ก็ถือว่ายังเทรดได้อยู่นะครับแต่ก็ย้ำนะต้องเทรดแบบมีวินัยและต้องไม่ลืมว่าไอสิ่งที่เราเทรดน่ะในเชิงของปัจจัยพื้นฐานต่างๆเนี่ยมันยังไม่พร้อมที่จะมาให้นะนี่คือเป็นการเทรดบนความคาดหวังนะครับ คราวนี้มาดูในแง่ของหุ้นกันบ้างนะครับวันนี้หุ้นที่ปรับตัวขึ้นเนี่ยนะครับจริงๆเรื่องของหุ้นปรับตัวขึ้นวันนี้ไม่ค่อยน่าสนใจนะเพราะว่าส่วนใหญ่มันปรับขึ้นทั้งกระดานนะครับวันนี้มีหลักทรัพย์ที่ปรับตัวขึ้นทั้งหมด828หลักทรัพย์นะครับไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ย345ปรับตัวลงอ่ะ539มันจะเห็นว่าหลักๆเนี่ยนะครับปรับตัวขึ้นบวกกับไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยก็ทะลุไปประมาณสักเกือบ 1,200 หลักทรัพย์แล้วนะครับ3ตัวแรกที่ดันตลาดได้วันนี้ก็จะเป็นตัวของโรงพยาบาลกรุงเทพนะบวก 6% แบงก์กรุงเทพบวก 7% นะครับแล้วก็มิ้นท์นะครับบวก 11% 3 ตัวนี้รวมกันก็ช่วยดันตลาดได้ประมาณ4จุดนะครับ แต่ว่าความที่น่าสนใจเนี่ยผมว่ามันน่าสนใจของหุ้นที่ปรับตัวลงมากกว่านะครับ มีอยู่3กลุ่มนะครับเอาเป็นภาพรวมก่อนนะครับภาพรวมเนี่ยหุ้นที่ปรับตัวลงวันนี้ที่ดึงตลาดลงมานะจะมีตัวของ Advance นั้นลบไป 1.5% GPSC นะครับโรงไฟฟ้าลบไป 3% DTAC นะครับลบไป 5% นะครับจะสังเกตว่าวันนี้กลุ่มก้อนที่มันดึงลงเนี่ยจะมีกลุ่มของ ICT นะครับกลุ่มของโรงไฟฟ้านะครับกลุ่มของICT เนี่ยมันมีประเด็นตรงที่ว่านะครับหลังจากนะกสทช.เนี่ยเขาจะบีบนะครับให้กับพวกของผู้ประกอบการเนี่ยพูดง่ายๆว่าแจกเน็ตฟรีนะครับ10 เมกนะครับให้กับ ผู้บริโภคนะครับก็มีกระแสเรียกว่าไม่ค่อยพอใจนะครับผมไปสืบๆมาปรากฏว่าอย่างพวกของ NGO เองเขาบอกว่าเฮ้ยวิธีนี้มันไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเลยนะครับทางที่ดีที่สุดนะครับควรจะต้องลดค่าบริการให้กับผู้บริโภคไปเลยดีกว่านะครับอย่าไปเอาแค่เน็ตนะครับก็เลยเป็นกระแสที่คนก็เริ่มกลับมากังวลว่าโอ๊ยกระแสที่กสทช.เนี่ยโดนด่ากลับไปเนี่ยมีค่อนข้างเยอะคนก็เริ่มกลัวว่าเฮ้ยสงสัยกลุ่ม ICT เนี่ยสุดท้ายเนี่ยจะโดน policy risk หรือเปล่าจะมีการเข้ามาควบคุมลดเรื่องของค่าธรรมเนียมเรื่องของค่าบริการรายเดือนหรือเปล่าอันนี้เป็นสิ่งที่ตลาดกังวลก็เลยทำให้ตัวของ Advance แล้วก็ DTAC เนี่ยปรับตัวลงนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นกลุ่มที่2เนี่ยจะเป็นกลุ่มเรื่องที่เป็นข่าวลบนะก็คือโรงไฟฟ้านะครับ GPSC ลบไป 3% GULF กับ BGRIM ลบกันคนละ 1-3% นะครับมันก็มีประเด็นตรงที่ว่านะครับเขาบอกว่าลูกค้านะครับนิคมอุตสาหกรรมบอกว่าเฮ้ยทนไม่ไหวแล้วนะครับตอนนี้เศรษฐกิจแย่เหลือเกินนะครับเรื่องของการผลิตต่างๆก็ไม่มีออเดอร์นะครับการที่การไฟฟ้าลดค่าไฟให้บอกว่ายังไม่พอขอลดอีกนะครับก็เลยกลายเป็นภาพที่ว่ากลุ่มนิคมอุตสาหกรรมนะครับพวกโรงงานต่างๆก็กำลังกระทุ้งนะครับการไฟฟ้าว่าเฮ้ยช่วยลดให้หน่อยนะครับไอ้พวกโรงไฟฟ้าที่เป็น SPP เนี่ยที่ผลิตไฟฟ้าจ่ายให้กับพวกโรงงานต่างๆนะช่วยลดมาอีกหน่อยได้ไหมนะครับก็เลยเป็นทำให้คนเริ่มกังวลว่าเฮ้ยโรงไฟฟ้าตัวไหนอ่ะที่มันจ่ายไฟฟ้าให้กับพวกโรงงานอุตสาหกรรมนะครับที่เรียกว่า small power plant นะครับ ก็เลยกลายเป็นกลุ่มหุ้นที่เริ่มมีความเสี่ยงแล้วนะครับแต่เห็นเขาบอกว่ามันก็ยังไม่จบนะเขาบอกว่าก็ต้องเรียกว่าเอาไปปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของกกพ.คือคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานว่าจะมีความมติเห็นด้วยไหมนะครับคือเรื่องนี้ต้องคุยกันหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นกกพ.นะครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับรวมถึงผู้ประกอบการด้วยก็เดี๋ยวมาว่ากันแต่ว่าอย่างน้อยในเชิงของเหลี่ยมหุ้นคนก็บอกโอ้ยอย่างเงี้ยมีความเสี่ยงละนะครับก็เป็นภาพที่ถอยออกมานะครับอีกมุมนึงเนี่ยนะฮะก็ต้องไม่ลืมว่าไอ้กลุ่มโรงไฟฟ้าก็ปรับตัวขึ้นมาประมาณนึงแล้วเนาะก็เรียกว่าสบช่องของการทำกำไรด้วยล่ะนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่ 3 ที่วันนี้ปรับตัวลงนะครับก็เป็นกลุ่มของ Finance นะครับตัวของบัตรเครดิต KTC นะครับสวัสด์นะครับแล้วก็ MTC นะครับก็ปรับตัวลงกันเฉลี่ยเนี่ยประมาณสัก 3-5% นะครับคนก็บอกว่าเอ้ยที่มันปรับตัวลงเนี่ยเพราะว่าคนกังวลเรื่อง NPL นะครับคนกังวลว่าแบงก์ชาติเนี่ยเห็นไหมออกเกณฑ์มาแล้วว่าจะให้ลดเรื่องของดอกเบี้ยนะครับ 6% ทั้งบัตรเครดิต แล้วก็เรื่องของ Personal Loan อะไรต่างๆก็มีข่าวอันนี้ออกมาแต่ด้วยความเคารพนะครับจริงๆข่าวนี้มันออกมาชาตินึงแล้วล่ะนะครับแต่ว่าถ้าจริงๆเนี่ยเหลี่ยมมันเป็นเรื่องที่ว่าสังเกตดูหุ้น3ตัวเนี่ยนะครับโดยเฉพาะไอ้กลุ่มไฟแนนซ์เนี่ยมันปรับตัวขึ้นมาเนี่ยจริงๆแล้วถ้านับวันนี้ด้วยเนี่ยผมว่ามัน4วันติดแล้วนะแล้วมันก็ขึ้นกันแบบเรียกว่าอย่างรวดเร็วด้วยนะครับผมคิดว่ามันเป็นเหลี่ยมของการทำกำไรซะมากกว่านะครับผมก็เลยกลับเข้าไปดูกราฟนะผมเห็นอันนึงแล้วผมเป็นเหลี่ยมหนึ่งที่อยากจะมาคุยคือถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับในการ Stock IO นะเราพูดคุยกันถึงเรื่องแกปใช่ไหมแล้วแกปที่สำคัญที่สุดนะที่มันกระซวกลงมาช่วงที่มันที่ใกล้ที่สุดอ่ะก็คือแกปของวันที่11กับวันที่12มีนานะครับแกปวันนั้นนะที่เราเรียกกันมันว่า โคโรนา gap นะครับมันเป็น gap ที่ WHO นะครับแล้วก็สหรัฐเนี่ยพูดง่ายว่ายอมแพ้ว่าเฮ้ยสงสัยโดนบุกแล้วล่ะราคาหุ้นนะครับมันก็เลยเปิดกระโดดกันลงมาเกิดเป็น gap เบิ่มเลยเราก็เรียกมันว่าโคโรนา gap นะครับซึ่งสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นคือว่าไอ้หุ้นไฟแนนซ์กลุ่มเนี่ยนะครับสังเกตดูนะครับวันที่11คือวันที่ตลาดปิดแล้วก็กระโดดลงมาวันที่12นะ11คือขอบของช่องว่างใช่ไหม gap ปรากฏว่าไอ้3ตัวเนี้ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเล่นขึ้นมาเร็วมาก30วันอ่ะแล้วมันก็เข้าไปใกล้ไอ้ตัวโคโรนา gap แล้วล่ะนะครับซึ่งหมายความว่า อย่างที่บอกคือไอ้โคโรนา gap น่ะมันเป็น gap ที่บอกว่าเฮ้ย โลกเรามีปัญหาเรื่องของไวรัสโคโรนานะโอเคเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าโคโรนามันเริ่มผ่อนคลายใช่ไหมมันก็ไม่ผิดนะครับที่หุ้นต่างๆมันจะเริ่มขยับขยับขยับขึ้นนะครับเพราะงั้นพอมันขยับขึ้นมากลับขึ้นไปหาโคโรนา gap มันก็ต้องกลับไปมาคุยกันว่า อันเนี้ยมันแค่เรียกว่าฟื้นนะมันยังไม่ได้ว่าดีกว่าหรือไปต่อนึกออกไหมเพราะฉะนั้นมันก็ไม่แปลกสังเกตดูหุ้นหลายๆกลุ่มนะเพื่อนๆลองไปเปิดกราฟดูนะกลุ่มไหนอ่ะที่มันฟื้นขึ้นมาแล้วมันเข้าใกล้บริเวณราคาหรือดัชนีแถวๆสักวันที่11มีนาน่ะขอบบนตรงนั้นน่ะสังเกตดูนะหลายๆกลุ่มขึ้นมาปุ๊บเด้งขึ้นมาพอใกล้ๆนะครับราคาวันที่11มีนาสังเกตดูมันจะเริ่มหยุดขึ้นแล้วมันก็จะมีแรงขายออกมาแสดงว่ามันเป็นการสะท้อนว่าโอเคฟื้นแล้วนะแต่จะไปต่อหรือเปล่าไม่รู้ขอดูอีกหน่อยนะครับก็เป็นภาพเป็นลักษณะนี้ก็เลยเป็นเหลี่ยมที่กลุ่มของไฟแนนซ์มันถูกขายทำอะไรลงมานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็สังเกตดูนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยังมองว่าอารมณ์ของการเทรดมันยังได้ใช่ไหมอย่างที่บอกคือตอนนี้เราเปลี่ยนแนวรับเข้ามาจุด cut loss คือ 1238 สถานีถัดไปคือ 1,300 ถ้าเรามองว่ากรอบเนี้ยมันยังเทรดกันได้นะครับเพราะงั้นบนเหลี่ยมในลักษณะนี้นะครับวิธีการเลือกหุ้นก็คือเราก็ต้องเลือกหุ้นอะไรก็ได้นะครับที่มันอยู่ในโซนล่างนะครับแล้วพอมันขยับขึ้นมาแถวใกล้ๆวันที่ 11 มีนาก็เริ่มผ่อนเกียร์แล้วก็ทำกำไรกันนะครับก็อาจจะใช้เหลี่ยมนี้ในการเล่นก็ได้นะครับคราวนี้ผมก็เลยลองเข้าไปดูเป็นราย sector นะเท่าที่ดูในภาพรวมตลาดนะ หลายๆกลุ่มเนี่ยปรับตัวขึ้นมาเนี่ยเรียกว่าใกล้ถึงจุดนะครับแนววันที่ 11 มีนาเรียบร้อยแล้วหลายกลุ่มเลยนะแต่มีอยู่ 4 กลุ่มที่ยังปรับตัวมาไม่ถึงนะครับเพื่อนๆอาจจะใช้เหลี่ยมนี้เอาไปเลือกดูหุ้นกันเองนะกลุ่มที่ 1 ก็คือกลุ่มธนาคารนะครับ กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มยานยนต์ กลุ่มที่ 3 คือกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็กลุ่มที่ 4 ก็คือกลุ่มโรงพยาบาลนะครับถามว่าไอ้4กลุ่มนี้นะครับตัวไหนน่าหยิบมาเทรดที่สุดนะครับตัวแรกที่ผมจะตัดทิ้งนะขอตัดกลุ่มยานยนต์ก่อนเพราะมันเป็นกลุ่มที่ชาวบ้านเขาไม่ค่อยเล่นกันนะครับเทรดยากอย่างที่บอกเวลาเทรดหุ้นน่ะต้องเทรดในกลุ่มที่ชาวบ้านเขาเล่นถ้าเกิดชาวบ้านไม่เล่นอย่าไปเทรดเสียเวลานะครับก็เหลือกลุ่มธนาคารอิเล็กกับตัวของโรงพยาบาลนะครับกลุ่มธนาคารเนี่ย ขอรอนิดนึงเพราะว่าอะไรเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมีหุ้นธนาคารประกาศงบเยอะมากเลยขอดูงบก่อนดีกว่าค่อยว่ากันเพราะนั้นก็เลยเหลืออยู่2กลุ่มก็คือกลุ่มของอิเล็กทรอนิกส์กับกลุ่มของโรงพยาบาลนะครับซึ่งเท่าที่ดูเนื้อหาแล้วนะผมว่าน่าสนใจนะครับอย่างอิเล็กทรอนิกส์เองเนี่ยตัวเลขจีนที่ออกมาดีกว่าคาดนะผมว่าพรุ่งนี้น่าจะเป็นกลุ่มหนึ่งที่ น่าจะหยิบมาเล่นเหมือนกันวันจริงวันนี้มันเล่นมาประมาณนึงแล้วแต่ผมว่ารันเวย์มันยังเหลืออยู่อย่างที่บอกคือมันยังมีรันเวย์ขึ้นไปหาวันที่11มีนาผมว่ายังน่าสนใจนะกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ฝากไว้ด้วยนะครับส่วนกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยอันเนี้ยผมว่ามันเป็นเหลี่ยมหนึ่งที่ผมคุยกันในรายการวันก่อนคือว่าตอนที่เราคุยกันเรื่องน้ำมันน่ะที่เราบ้าคลั่งคุยกันแต่เรื่องน้ำมันน่ะอย่างที่บอกคือเราพยายามหา solution สิ่งที่ดีที่สุดในสิ่ง ในกระทะที่แย่ที่สุดที่ว่า best of the worst ไงนึกออกไหมคือเราพยายามหาทางออกที่ดีเลือกหุ้นที่ดี บนสิ่งที่มันแย่นะครับผมก็เลยวันนั้นผมก็เลยโทนไอเดียว่าเฮ้ยทำไมคุณไม่หา best of the best ล่ะนะครับอะไรที่มันดีที่สุดและอยู่ในอุตสาหกรรมที่มันดีที่สุดที่มันยังอยู่ได้อีกเป็นร้อยปีและราคาหุ้นมันพังลงมาจริงๆวันนั้นผมอยากจะสื่อว่ามันคือกลุ่มโรงพยาบาลมันคือ best of the best ซึ่งทุกคนรู้กันหมดใช่ไหมว่าประเทศเราอ่ะนะครับโลกอ่ะมันกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุไงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับพอกลับมาที่เหลี่ยมนี้แบงก์รอดูงบออโต้ไม่เอาดีกว่าคนเล่นน้อยอิเล็กพอมี room ให้เล่นได้โรงพยาบาลเนี่ยผมว่ามันคือ best of the best ที่ราคาหุ้นมันยังลงมายังกลับไปไม่ถึงวันที่ 11 มีนานะครับเพราะฉะนั้นผมว่า 2 กลุ่มหลักนะที่จะดูสำหรับวันพรุ่งนี้นะอิเล็กทรอนิกส์นะครับกับโรงพยาบาลนะเป็นกลุ่มที่น่าสนใจนะครับส่วนไอ้เรื่องกลุ่มน้ำมันก็ยังเหมือนเดิมนะโอเปกเนี่ยนะครับสุดท้ายเห็นไหมอย่างที่บอกคือในเมื่อ demand อ่ะมันยังลดลงมากกว่า supply ที่ you ไป cut อ่ะโอกาสที่ราคาน้ำมันมันจะเด้งก็ค่อนข้างยากนะครับแต่กี้ผมเข้าไปดูนะราคาน้ำมัน future น่ะยังติดลบต่ออีก 1.6% นะครับ เอาละคราวนี้กลับมาดูในภาพกองกันบ้างนะครับวันนี้นะนักทุนสถาบันก็ซื้ออีก 2,598 ล้านบาทอันนี้ไม่แปลกใจนะครับเป็นเวลาของเขานะครับส่วนนักลงทุนต่างชาติขายไปอีก 1,188 ล้านบาทนะครับคราวนี้มาดูในภาพโมเมนตัมนะครับนักทุนรายย่อยซื้อบวกขายรวมกันคือ 72,000 ล้านนะครับต่างชาตินะครับ robot นะซื้อบวกขายรวมกันคือ 48,000 ล้านบาทนะครับก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วภาพของรายย่อยกับต่างชาติเนี่ยอันเนี้ยยังไม่ได้กลับมาเต็มรูปแบบนะถ้ากลับมาเต็มรูปแบบนะคุณจะต้องเห็นยอดซื้อขายของรายย่อยรวมกันนะประมาณสัก 80,000 ล้านถึง 90,000 ล้านนะครับส่วนต่างชาตินะเราควรจะเห็นประมาณสัก 6-7 หมื่นล้านเพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นภาพที่ยังมาไม่เต็มที่นะจ๊ะเพราะงั้นโมเมนตัมของการเทรดผมว่ายังพอไหวอยู่นะถ้าคืนนี้ไม่มีอะไรพลิกล็อกนะผมว่าพรุ่งนี้ยังพอเทรดได้นะครับ เอาละครับพรุ่งนี้จะมีอะไรกันบ้างนะครับจริงๆคืนมันจะมีตอนกลางคืนนะมันจะเป็นเรื่องของตัวเลขค้าปลีกแล้วก็ตัวเลขของสต็อกน้ำมันสหรัฐแต่ว่ามันก็จะกลายเป็นไอเดียของการเทรดวันศุกร์แล้วล่ะนะครับก็ไม่ใช่ไอเดียของการเทรดวันพฤหัสนะครับเพราะงั้นก็ไม่น่าจะมีผลอะไรนะครับแต่ว่าหลักๆพรุ่งนี้นะครับผมว่ามันจะเป็นเรื่องของงบการเงินนะครับพรุ่งนี้จะมีกลุ่มธนาคารเนี่ยประกาศงบเยอะมากเลยนะแบงก์กรุงเทพกสิกร KKP นะครับ KTB SCB Tisco ทหารไทยนะครับแต่อย่างที่ผมบอกคือนะครับไอ้4กลุ่มที่มันยังฟื้นขึ้นมาไม่ถึงวันที่11มีนานะครับหนึ่งในนั้นคือกลุ่มธนาคารซึ่งผมบอกว่าขอดูงบก่อนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าจะเล่นแบงค์นะถ้ามันจะเล่นได้นะเน้นนะครับ ธนาคารไหนเนี่ยที่ประกาศงบออกมาน่ะดีกว่าคาดหรือแย่น้อยกว่าคาดอ่ะผมว่ามีโอกาสหยิบมาเล่นฟังอีกครั้งนะเน้นนะครับไม่ต้องดูตัวเลขว่ามันอะไรมากมายนะขอแค่ว่าดีกว่าคาดหรือว่าแย่น้อยกว่าคาดอันนี้มีโอกาสถูกหยิบมาเล่นนะครับซึ่งนะครับเดี๋ยวผมไปยืม paper น้องเอ็มหน่อยนะครับเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับใครจดได้ก็จดนะแบงก์กรุงเทพนะครับคาดว่าจะประกาศงบกำไรในสุทธินะอยู่ที่ 7,700 ล้านบาทนะครับผมเอาแบบเลขกลมๆนะเพื่อนๆจะได้จำง่าย 7,700 นะแบงก์กรุงเทพนะครับ กสิกรไทย 8,200 KKP นะครับเกียรตินาคินนะ 1,300 กรุงไทย 5,900 ธนาคารไทยพาณิชย์ 6,988 เอา 7,000 แล้วกันไทยพาณิชย์คือ 7,000 นะครับถ้าออกมาดีกว่านี้คือเล่นนะครับทิสโก้นะครับคาดว่าจะออกกำไร 1,600 ทหารไทย 2,900 นะครับย้ำนะแบงก์กรุงเทพ 7,700 กสิกร 8,200 KKP 1,300 กรุงไทย 5,900 SCB 7,000 ทิสโก้ 1,600 ทหารไทย 2,900 ถ้าอะไรที่ดีกว่าคาด น่าสนใจอะไรที่แย่น้อยกว่าคาด น่าสนใจฝากไว้ละกันนะเป็นเหรียญสำหรับการลงทุนนะครับเอาละครับสุดท้ายนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นสายนักลงทุนระยะกลางระยะยาวเดี๋ยวจะน้อยใจว่าน้าแดงไม่พูดถึงเลยยังเหมือนเดิมนะครับคอนเซปต์ยังเป็นภาพเดิมเลยคือผมว่าหลักของการลงทุนระยะยาวนะหลักสำคัญคือ อย่าเจ๊งอ่ะเป็นใช้ได้นะครับคือได้น้อยไม่เป็นไรแต่ห้ามเจ๊งนะครับซึ่งเพื่อนๆผมว่าเพื่อนๆหลายคนคงจะไปอ่านละช่วงที่ผ่านมานะมีคนพูดถึงเรื่องโอ้โหเศรษฐกิจแย่อย่างนู้นครับเงินฝืดแบบหลอนกันไปหมดอ่ะนะครับไม่เป็นไรใจเย็นเราระยะกลางระยะยาวช้าหน่อยไม่เป็นไรช้าแต่ชัวร์ช้าแต่ห้ามเจ๊งนะครับหลักสำคัญยังเป็นเหมือนเดิมครับหลังสงกรานต์นี่เริ่มหลังสงกรานต์แล้วนะจนถึงกลางเดือนพฤษภาช่วงงบออกนี่แหละเดี๋ยวเรามาดูกันว่า1นะครับ liquidity ของเศรษฐกิจไทยเอาอยู่ไหมนะครับไม่ได้ติดขัดอะไร SME ไม่ล้มไม่พังไม่เกิด NPL ลามไปถึงสถาบันการเงินอย่าให้เกิดนี้ตามด่วนที่1อันที่2คือเรื่องของสาธารณสุขนะครับถ้ายังคุณหมอยังสามารถคุมได้อยู่นะครับไม่ได้ลามปามไปมากอันเนี้ยโอเคนะครับซึ่งเนี่ยเริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็อันที่3ก็คือเรื่องของการปรับประมาณการนะครับของบริษัทจดทะเบียนนะครับซึ่งงบออกปุ๊บเดี๋ยวเราจะเห็นการปรับประมาณกันแล้วเพราะงั้นช่วงกลางเดือนพฤษภาเนี่ยเราจะรู้แล้วว่า นักวิเคราะห์จะปรับประมาณการตลาดปรับแล้วจะบอกว่า หาจุดต่ำสุดไม่เจอหรือปรับแล้วจะบอกว่าจุดต่ำสุดเจอละคือไตรมาส2ไตรมาส3ฟื้นเดี๋ยวจะดูกันเราจะรู้แล้วล่ะว่าเราจะมี2ทางเลือกแล้วหรอว่าปรับแล้วลงต่อหรือปรับแล้วขึ้นนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เอาละครับวันนี้ก็คงจะครบถ้วนนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่อุตส่าห์ติดตามแล้วก็อุตส่าห์ช่วยคอมเมนต์เรื่องของเสียงนะก็สุดท้ายเนี่ยผมว่าทางที่ดีที่สุดนะคือการอัดด้วยการไม่ใส่เอฟเฟกต์อะไรเลยนะครับไม่ต้องใส่ plug-in เลยคืออัดด้วยไมค์คุณภาพ สดๆอย่างนี้ไปเลยนะครับเพราะว่าไมค์เนี่ยก็ กัดฟันซื้อแบบแพงมาแล้วนะครับก็เอาแบบนี้แหละนะครับซึ่งผมว่าเสียงมันก็โอเคจริงๆแล้วล่ะไม่จำเป็นต้องปรับจูนอะไรก็ไปกันแบบนี้แหละไมค์ดีแล้วต้องมั่นใจใช่ไหมไมค์ดีแล้วต้องมั่นใจ <laughs> เอาละนะครับก็ครบถ้วนนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะครับซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆมองว่ารายการตลาดวายพอดแคสต์มีประโยชน์นะครับอยากจะสนับสนุนให้รายการอยู่กับเพื่อนๆเป็นนานๆนะครับก็สามารถ สนับสนุนได้3ช่องทางนะครับช่องทางแรกก็คือเรื่องของการบริจาคหรือว่า Donate นะครับก็สามารถดูรายละเอียดได้บนหน้าจอ YouTube ด้านล่างนี่เลยนะครับขอบพระคุณมากๆเลยที่เพื่อนๆส่งมาเรื่อยๆนะครับไม่เป็นไรน้อยมากก็เอาหมดนะครับอย่างน้อยก็ทำให้สามารถใช้ชีวิตต่อไปได้นะครับเอามาช่วยสนับสนุนเรื่องของอุปกรณ์ก็ยังดีนะครับขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็อันที่2คือกดติดตามนะครับรายการตลาดวายพอดแคสต์บน YouTube แล้วก็กดไลค์ที่แฟนเพจ Facebook นะครับน้าแดงคุยกับนักลงทุนนะครับแล้วก็อันที่3นะครับอย่าลืมนะครับกวักมือชวนเพื่อนๆนะครับมาให้รู้จักรายการเราเยอะๆนะครับก็เดี๋ยวจะมีอะไรสนุกๆมากมายนะครับตอนนี้เนี่ยรายการเรามีเรื่องของอัปเดตเป็นรายวันเนาะตลาดวายแล้วก็ทุกๆวันเสาร์ 9 โมงเนี่ยผมก็จะเอาเรื่องของความรู้เรื่องของการลงทุนต่างๆในรูปแบบของประสบการณ์จริงในรูปแบบของนักวิเคราะห์ที่ใช้ประสบการณ์ตลอดชีวิตมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับในรูปแบบที่ใช้จริงนะครับซึ่ง ผมว่ามีประโยชน์อ่ะหลังๆเนี่ยผมเจอเพจเขียนอะไรก็รู้สึกว่าแบบมันก็โอเคนะแต่ว่ามันไม่ใช่ชีวิตจริงอ่ะมันเป็นเหมือนกับ อ่านตำราแล้วก็เอามาเขียนอะไรเงี้ยแต่ผมว่าเรื่องของประสบการณ์จริงเจ็บจริงเลือดสาดจริงๆเนี่ยผมว่าอันเนี้ยผมอยากจะแบ่งปันมากๆนะครับก็อยากจะชวนมาชมรายการ Stock IO กันนะครับก็เจอกันทุกวันเสาร์นะครับเทปก็ดูได้นะครับบน ตลาดวายพอดแคสต์บน YouTube นี่แหละนะครับแล้วก็รายการที่3เนี่ยผมกำลังเตรียมนะคิดว่า น่าจะเป็นหลัง เมษาหรือพฤษภาเนี่ยผมว่าถ้าเกิดโควิดมันเบาๆนะแล้วก็ผมเคลียร์เรื่องงานที่ออฟฟิศได้มากขึ้นคือตอนนี้ต้องมาทำงานที่บ้านแล้วก็ทำอะไรหลายอย่างมากก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่พูดตรงๆแต่ว่าถ้าเคลียร์ได้เนี่ยผมจะมีรายการที่3ซึ่งผมว่ารายการเนี้ยจะมีประโยชน์ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกระดับนึงเลยล่ะผมเชื่อว่าคราวนี้มันจะเริ่มลงไปที่หุ้นแล้วแล้วมันจะช่วยให้ทุกคนเข้าใจเกมหุ้น เหลี่ยมของหุ้นแต่ละตัวว่าหุ้นแบบเนี้ย หุ้นตัวนี้เลยเนี่ยมันต้องดูอะไรบ้างนะครับแต่ย้ำว่ามันจะเป็นรายการที่ไม่สามารถจะคอมเมนต์ซื้อหรือขายได้นะเดี๋ยวผิดกฎกลตนะเพราะว่าต้องไม่ลืมว่าอีกหัวโขนหนึ่งเนี่ยผมก็ทำงานให้กับบริษัทใช่ไหมเพราะงั้นอีกซึ่งอันนั้นอ่ะมันก็จะมีเรตติ้งมีคอมเมนต์เรื่องของการซื้อการขายอะไรก็ว่าไปแต่ว่าอันเนี้ยมันทำในนามที่เรียกว่าเป็นงานอดิเรกและกันที่อยากจะเผื่อแผ่ให้กับสังคมเนี่ยผมก็อยากจะเอาความรู้ซะส่วนใหญ่นะเอามาให้กับสังคมมากกว่าเพราะฉะนั้นเรื่องของเหลี่ยมซื้อเหลี่ยมขายซื้อหุ้นอะไรขายอะไรเนี่ยจะพยายามไม่พูดนะแต่จะพยายามให้ความรู้ว่าหุ้นกอไก่เนี่ยบริษัทแบบเนี้ยนะครับต้องดูอะไรเป็นสำคัญถ้าอย่างเงี้ยมาแปลว่าคุณอยู่กับมันได้ถ้ามันเริ่มมีเหตุการณ์แบบเนี้ยคุณต้องถอยออกมาอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นในลักษณะนี้ละกันก็อย่างน้อยน่าคิดว่าเชื่อว่าจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับเอาละครับวันนี้ขออนุญาตไปทานข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับขอให้มีความสุขทุกคนแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับผม